สวัสดีครับอาจารย์ศิรสิทธิ์ทาโร่วันนี้จะมาเสนอไพ่ยิปซีประจำวันนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับพยากรณ์ตามตัวเลขนะครับตามดวงไพ่เกิดขึ้นนะครับ เริ่มหยิบด้วยกัน6ใบนะครับ6ใบ 1 2 3 4 5 6 คนเกิดวันอังคาร จริงไงเนาะเหมือนกันเป็น เงิน6เหรียญ Six of Pentacles นะครับเปิดมาคนดูเป็นการที่โชคดีนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของปราชัยความพ่ายแพ้การต่อสู้ และเงิน4เหรียญเก็บเงินเก็บทอง เทมเรนตู้ถ้วยทั้งหมด2ใบ King of Pentacles แล้วก็ เงิน3เหรียญ Three of Pentacles นะครับคนเกิดวันอังคารในปีนี้ดวงชะตา มีไพ่รูปเงิน อย่างละครึ่งนะครับมี3มี4ใบ1 2 3 4รวมใบนี้4ใบก็ถือว่าดวงชะตาที่ดี ดวงชะตาของเกิดวันอังคารอาจจะไปดูแล้วเป็นช่างนักรบการต่อสู้การต่อสู้ก็มีการพ่ายแพ้มีการชนะผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ช่วงนี้มันมีช่วงของการมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นอาจจะรู้เขาไม่ทันเกมเขาก็เสียเขาได้เปรียบไปเราก็เสียรู้ไปประมาณนั้นคือเหมาะสำหรับคนที่ เรื่องของการพนันขันต่อเปิดขึ้น ตานี้เราได้ ตาหน้าเราแพ้ประมาณนั้นนะครับ ได้แต่เสียเป็นของเป็นของเรื่องการเล่นนะครับประมาณนั้น คือไพ่ตัวนี้เป็นการของทำการค้าขายก็ตามทีถ้าลงทุนพลาดมาก็จะอาจจะพลาดหรืออาจจะเจ๊งขึ้นมาได้ต้องพิจารณาดีสิ่งสำคัญคือว่า ก็ไปขอ พระอ้วนๆนะพระสังฆจาย ขอพรพระสังฆจายที่ไหนก็ได้ครับพี่เมียพระสังฆจาย เป็นพระอรหันต์ของเรา ของทางศาสนาพุทธขอพรครับพระสังฆจายขอช่วยลูกช่วยขอค้าขายดี งวดนี้ลูกลงทุนไปเยอะขอเฮงๆปังๆนะครับ ประมาณนั้นครับขายของคือขายก๋วยเตี๋ยวขายเสื้อผ้าก็ตามดีขอขายดีก็บอกพระพิฆเนศ แล้วก็ถ้าได้แล้วก็ไปทำบุญที่วัดนั้นนะครับ วัดไหนก็ตามทีครับบูชาพระพิฆเนศจะต้องรวยนะครับประมาณนั้น ที่สำคัญคือเป็น เป็น Temperance คือน้ำจากคอนโดหนึ่งไปยังคอนโดหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงจังหวะชีวิตของท่านมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะดีมาร้ายจากร้ายเป็นดีประมาณนะครับ คู่กันไปแต่ส่วนใหญ่มักจะมีสิ่งที่ดีเข้ามา อาจจะมีร้ายทั้งหมดด้วยกัน มี10อย่างมีร้ายแค่ประมาณ3อย่างอีก7อย่างเป็นโชคดีนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะว่ามีการเดินทางอาจจะไม่มีการเดินทางก็ได้ก็มีการ ซบมีการเดินทางอาจจะมีพายุเกิดขึ้นอาจมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นก็ไม่มีการเดินทางแต่ช่วงนี้พอหลังจากพ้นนี้ไปก็จะมีการเดินทางคือหลังวันที่10ไปมีการเดินทางเกิดขึ้นอาจเป็นการท่องเที่ยว นะครับไม่เป็นการทำงานเป็นการท่องเที่ยวไปแล้วกลับมาอาจจะเป็นทางต่างจังหวัดมาประมาณนั้นครับแต่ที่สำคัญเกิดวันอังคารมักจะมี อัศวินถือเงิน อาจจะมีโต้โผใหญ่ อาจมีผู้ช่วยเหลือเรา นะครับแต่เมื่อเราไปถึงปุ๊บเฮียเลี้ยงทั้งหมด ตรงนี้เฮียเลี้ยงหมดเลย เหี่ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยประมาณนั้นมีโต้โผมีเจ้ามือไปประมาณนั้นเราต้องมีการต้อนรับขับช่วยดีนะครับประมาณมีโต้โผเราก็ต้องยืนยอมนะครับ อีกสำคัญคือคนเกิดวันอังคารนี้เป็นถ้วย3ใบเป็นการติดต่อการสื่อสาร ระหว่างการทูตการเจรจาการแปลภาษาการขายของการเป็นได้หน้าค้าที่ดินอาจมีลูกค้าชาวต่างชาติมาซื้อบ้านซื้อช่องต้องพูดภาษาต่างชาติได้นะครับถ้าพูดไม่ได้อดไปเลยนะครับถ้าพูดได้ก็โอเคถ้าเราพูดเองก็จะดีมากถ้าจ้างคนมาพูดเราก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีคนเกิดวันอังคารเดินทางและปลอดภัย ไปที่ไหนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมากมายนะครับ ต่อไปเป็นช่วงของรายการดวงตามหาเฮงนะครับ หลักสิบนะครับ จบไป หลักสิบ ต่อไป ครับ หลักสิบ เลข7และเลข3 3 7นะครับ เป็นช่วงอัตราของคนที่เกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่2ถึง15 พฤษภาคม 2568 นี้ นะครับขอให้โชคดีสุขภาพดีต่อไปนะครับที่สำคัญคือ คลิปหน้าต่อไป อย่าลืมนะครับคนเกิดวันพุธนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจเพิ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok ก็ดีขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ